ยายพาเก็บส้มโอ ดูเถอะ ยายมีจักลูกนะต้นนี้
14 ลูก
14 ลูกเลยเหรอ ป๊าด
สามหน่วยนี่
ห่อไว้ดาเด้อ กลัวเขาขโมย ดูเถอะ
โอ้โห ไว้วะ
นั่นมีบวบพร้อม
เนี่ย
มีส้มโอพร้อม
พุ่มนั่นสาม
นี่ดู ดู ดู มันเป็นดอกคืออย่างดก
พุ่มนั่นสอง พุ่มนี่สอง พุ่มนี่สาม
เอาเก็บนั่นลูกนั่นแก่แล้ว เก็บไปกินซะ มันแก่แล้ว นั่นน่ะ เหลืองนวลๆ แล้ว แก่แล้ว
เก็บไปปาดดู
ยูทูบบอกว่ามันแก่แล้ว เขาบอกว่าจุดมันจะห่าง แล้วผิวมันจะเหลืองอ่อนๆ นี่เห็นไหม เออ มันไม่ได้เขียวเข้มแล้ว เก็บไปปาดดูเลย มันนานน่ะดิ เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วนะคะทุกคน ฮักแพงไว้ ฮักแพงไว้
ปาดดู มันกินได้ไหม
เออ เนี่ย เดี๋ยวลองไปปาดดู เออ โอเค
ปาดไปปาด
บ๊ายบาย